จีนค่ะ ซีน เดี๋ยวพี่พีเขามีสถานที่ที่เขาจะไปวันนี้เขาตื่นเต้นไม่ไหว อภินิหารสุดๆ พี่พีท
อืม
ไปไหนนะ
สุสานไหน
เออเป็นไง เป๊ะปะ ชื่อเธอจำได้หมด หายยังหายค้างยัง มันค้างอะ หายค้างไหม หายแล้วเหรอ แวบๆเห็น เหมือนแม่ บ้านของใครลูกพันแม่ไง ของยาย แต่ว่า ตอนแรกจะสั่งไปลงที่นู่นแล้ว แต่ว่า มันแยกบินยาก เพราะว่าหนูสั่งหลายออเดอร์ ไม่งั้นมันจะแพง ก็เลยส่งลงบ้านแล้วก็ค่อยๆค่อยส่ง แม่ค่อยๆเอาไปหรือว่าจะให้ ให้พี่เก่ง ส่งให้เลยก็ได้ แบบให้พี่เก่งส่งต่ออีกรอบหนึ่งแต่มันก็ต้องจ่ายค่าส่งอีกไง นึกออกปะแต่ถ้าแม่ไปแล้วก็พกไปทีละอันก็ได้ เพิร์ด มันใช้โค้ดลดไง มันก็จะแบบถูกหน่อยก็เลย ตักก่อน เวลามีโค้ดฉันก็จะตักอะไรรู้ปะ อ๋อโอเค เดี๋ยวเอารถไปใส่เอง เวลามีโค้ดฉันก็จะซื้อแพมเพิร์ส กับอาหารหมา ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าถูก ได้ลด ลดเยอะอยู่เนอะพี่พีเนาะ
ใช่
สองพันสามพันก็ยัง เยอะ เห็นเยอะมาก ใช่ เพราะว่า มันลดทีนึงมันได้ลดได้แบบ พันสองพันสามพันอย่างเงี้ย ต้องซื้อ เพราะปกติมันก็จะแพงกว่า เน็ตมันไม่ค่อยดีค่ะ ได้ตามนั้นแหละ ตามสภาพละทุกคน มันไม่สามารถต่อ Wi-Fi ได้นะคะ เพราะว่าถ้าต่อ Wi-Fi มันอาจจะ จากกันไปเลย <laughs> นึกออกไหม คือค้างเกิน เราไลฟ์ซ่อมรถ แบบ วันไหนอะ เฮ้ยผมอยากกินนมทอด
ไหนน้ำทอดอยู่ไหนคะ
ทราบไง
อ๋อ
มันค้างจัดอะ ไม่ดีเลย ใช่หรอ ค้างก็จะ ใครพยายามโจมตีบ้านฉัน <laughs> เฮ้ย ลืมเลย พีมีคนโจมตีบ้านผม บ้านไม่เหลือหรอมั้ง ไม่ไหวเมื่อคืน ขี้เกียจสร้างต่อแล้วหมดพลัง เดี๋ยวจะบล็อกให้หมดเลยพวกโจมตีเยอะๆอ่ะ เดี๋ยวจะตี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 แล้วก็บล็อก ขออนุญาต ขออนุญาตลบ เหนื่อยแก้แค้นแล้วท้อ พี่พีค่ะ พี่พีช่วยดูผมได้ไหมคะ
ดูผม
พี่พีท
อ๋อ
ท
อ๋อ
ท
อ๋อ
ว่าตรงพี่พีต้องช่วยเนี้ย
ได้สิ
พี่ช่วยค่ะ
เดี๋ยวคือเครื่องนี้เลย
โอ้ย